ซูซิอีสานพี่น้อง เนื้อพันผัก สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้พ่อกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็ได้ ซอยจุมาได้พี่น้องเด้อซอยจุเนื้อกับซอยจุตับพี่น้องตับกับสี่คูณสี่เด้อตับเด้อนะ อืมนะหลังจากห่างหายไปประมาณ เดือนสองเดือนพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วนะครับเนื้องามงามวันนี้ขอจัดเป็น เอาใจสายดิบกับพี่น้องเด้อจังไดก็ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินดิบเนาะครับเนาะมีผักกาดผักก็มีผักกาดหิน บักลิ้มฟ้าพี่น้องบักลิ้มฟ้าหรือบักลิ้มไหม้พี่น้องโอ้ได้มาอ่อนๆเลยแล้วก็ มีกับบักเขือโอ้หลายพี่น้องผักหอมพุ่นนะ หอมหัวแดงก็มี มาเป็นถาดเลยมื้อนี้มาพี่น้องจวดๆนำกันมื้อนี้ ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินดิบก็ได้นะครับบ่ได้กินโดนแล้วเอาใจใส่ดิบกันมื้อนี้ แจ่วขี้เพียเฮ็ดบางหันแล้วพี่น้องฮ้อนๆเลย อูเขาก็มาเขาก็เหลียวพี่น้องนะครับ คนๆเลยน้ำเบิดมานี่ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้ ใส่ถ้วยเนี่ยมันจงสูงพี่น้องใส่ถ้วยเนี่ยมันมันบ่เห็น มัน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 ยืดบ่ถึงนะมันต่ำนะครับมาแซ่บๆกันพี่น้อง ข้าวเหนียว ฮ้อนๆคือกันคือเก่า ก่อนอื่นก็เอาตับก่อนแล้ววะเอาเอาเนื้อก่อนเนาะพี่น้อง อืม พันเข่าก่อนพี่น้อง อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ไม่ได้กินโดนหลาย มันหลักนะอันนี้ก็นะพี่น้อง อืม แตกแปะเลย อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง พันใส่ ใส่หอมพี่น้อง อืมตับเนี่ย อืม สุดยอดขนาด มันจะกินโดนเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อมันต้องเอาพันพี่น้อง พันผัก พันแบบเนี้ย มันต้องเด็ด เอาใส่เลย โอ้คือเผ็ดแต่ว่าพี่น้อง เนาะกินหน้ากล่องเนาะ นี่พี่น้องเด้อ เราสวยครับเด้อ อืม <laughs> นั่งกินหน้ากล่อง อืม อืม แซ่บของแท้ครับ ไม่ได้กินล้นหลาย ห่างหายมาประมาณ สองเดือน อืม เนาะร้อน อืม ขมลำ สะระแหน่ ซูชิอีสานพี่น้อง เนื้อพันผัก อืมไม่เผ็ดแต่ไม่น้อง เผ็ด เผ็ดอีกพร้อม อืม ทำไมพี่น้อง อืมได้กินตอนนั้น แซ่บคือเก่าพี่น้อง <laughs> ใส่ผักรวมนะ มันว่ากินเนื้อหลายๆไอ้กินเนื้อเนี่ย มันต้อง ใส่ผักก็หลายพี่น้อง มันย่อยดีเพิ่นว่า พันเลย แต่ว่าเผ็ดแห้งแจ่ว หืมตอน ตัวนี้ เป็นสี่คูณสี่ ตัวนี้เป็นแบบแผ่นพี่น้อง <laughs> ครับ อืม อืมหวานขนาด แจ่ว เผ็ดหลาย อากาศเย็นเลยพี่น้อง อืมเผ็ดไปหน่อยอืม อืม กินผู้เดียวได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ยายร้อนบ่ได้มากินน้ำ <laughs> พอดีมันเป็นดิบ ก็เลยบ่ให้มันมันมากินน้ำพี่น้อง มันเป็นลวดกินล่ะ <laughs> อืม บรรยากาศดีดีพี่น้องบรรยากาศนี่ครึ้ม ฝนตกเมื่อก่อน เมื่อคืนไหม อืม เนาะ อืม อืม มีหมากกระถินพร้อมไหมน้อง อืม หมากกระถินพร้อมเนี่ย อืม อืม เฮ็ดจนน้ำตาไหลพี่น้องอืมจริง เผ็ดขนาด อืม เผ็ดขนาดนี้เนาะ อืม มึงกันนะ ตับพันผักพี่น้อง โอ้ ผักตับว่ะ อืม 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 กินมันสุภาพก่อนขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ อืมเอาเบิดพี่น้อง แซ่บของแท้เลยบ่ได้กินโดนแล้ว นี่พี่น้องตามหาหลายห่างหายไปโดนมาสั่น ก็เลยมันนี้จัดให้เด้อครับเด้อ ตามคำขอเด้อ อืม อิ่มพี่น้อง เบิดเลย เอาเบิดเลย ตับแล้วเอาคำสุดท้าย ลืมเข่าเลย <laughs> อืม ครับครับพี่น้อง มันมีเมนูเด็ดเลย สายหอบ เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก็พี่น้องก็ได้ซอยจุนะครับเนื้อสดมาแล้วก็จุตับสี่คูณสี่พี่น้องแซ่บของแท้นะครับเด้อบ่ได้กินโดนแหละประมาณเดือนสองเดือนแล้วนะครับห่างหายไปโดนกะมื้อนี้ถือว่าจัดให้พี่น้องสายดิบแล้วกันนะครับบ่ได้กินโดนแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับจะได้กับฝากคือเก่าพี่น้องฝากกดติดตามหรือว่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งเฮ็ดคลิปดีๆครับ มื้อนี้ก็กินผู้เดียวพอดียายหลอนบ่ได้มากินน้ำนะครับก็พอดีมันมันดิบนะพี่น้อง ก็เลยกินผู้เดียวก่อนนะครับ บ่อยากให้ยายมันกินดิบนะครับเอาก็คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ